สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะวันที่หนึ่ง เป็นวันแรกของปีนะวันแรกของปีก็คือผมกะนี่เห็นบ่ ผมเสียวคุ้ยเอาเอาเอางัวเขาคอกนะครับเอางัวเขาคอกเมืองเมืองงัวงัว นะเอางัวเขาคอกนะครับ ผม พอดี ประมาณสี่โมงนี่แม่แม่เฒ่าสิให้เอางัวเขาคอกซอยมื้อนี้แม่เฒ่าบ่บ่อยู่ นะเสียวลองเอางัวเขาคอกเองที่เป็นจังไดบ่ว่า บ่ได้เอามาเข้าคอกได้โอ้ ตั้งแต่จบมามันยี่สิบกว่าปีเองบ่นะบ่ได้เอาเอางัว เข้าคอกเดี๋ยวจะไปเมืองก่อนครับผมเอาไปตามไปไอ้ วัวนี่ไอ้อิหยังไอ้ตุลาบ่
ท้องกว้างกับตุลา
ทองก้อนกับตุลาทองก้อนตัวแม่มัน
ใช่
ตุลาคือลูก ตัวนี้ตัวตัวนี้ไอ้ทองก้อนใช่ไหมนี่
ใช่โอ้ยช่วยด้วย ด้วย
ไม่เชือกเชือกมันยังมัดอยู่มันยังมัดอยู่มันต้องแก้ มันต้องแก้แก้ออก โอ้เชือกยาวจังเลย นะ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศตามท้องทุ่งเอ้ยบัญชี วัวชีวัวชีขี้เลยขี้ใส่ขี้หันเลย เอ้ย เราต้องมาแก้เสือกก่อนครับเพิ่นมัดไว้จังไหนนี่ ฮะ เพิ่นมัดไว้ใส่กก นี่มัดไว้บ่ทันได้ไป โอ้เพิ่นมัดตะกี้มันสิมี ตะกี้เพิ่นว่าไอ้ใส่ตรงใส่ลักครับสมือเขาแก้เอาจะแก้ก่อนครับก่อนไปไปไป ไปเลยไปเลย ไปเข้าคอก ไปเข้าคอกเลยเข้าคอกเลย เดินดุมๆไปเลย เข้าคอกไป ไปมัน มันหูดเองครับถึงเวลามันก็ ที่เข้าคอกมันต้องเข้าคอกไปเดินย่างไปเสือกยาวครับปล่อย เดี๋ยวเพิ่นสิย่างเข้าคอกเองเพิ่นครับ นะ ไอ้กล้องบ่นิ่งก็จะว่ากันนะครับ มือบ่นิ่งนะ นะก็ งัวทั้งหมดสี่โตวเพิ่นขายไปสองโตวเหลืออยู่อยู่สองโตวนะครับ ก็คือว่าล่ะ นะ ไปไปไปเข้าคอกเร็ว ไปเข้าคอก ไป เข้าคอกเข้าคอก แม่ปันหูคว่ำเลยครับ นะบ่ได้เอา บอกว่าเขาคอกเขาคอกเพิ่นก็ไปเขาคอกนี่ นะ งัว ไปเดินไปเดินไปเลยเออ ไป ตอนตัวลูกมันขับลูกก็สิซ้ำแม่แล้วครับ ตั้งซื้อทองก่อนไปตุลา เหตุที่ตั้งซื้อตุลาคือมันเกิดเดือนตุลา นะ ก็เลยตั้งซื้อว่าตุลาตุลา นะครับ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ไปเขาคอก ไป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  ตัวนี้ก็คือสปริงเกอร์เพิ่นแต่ก่อนปลูกหญ้าตัวนี้มันเป็นให้หญ้าธรรมชาติ ขึ้นนะครับ นะมันก็ยาง บ่ต้องยากครับเพิ่นถึงเวลาเพิ่นก็หูคอกเพิ่นก็ยางเขาคอกเพิ่นเอง ไป ไปทางไม้ไปทางไม้เออ เสร็จ ของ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  โอ้ย เอาเป็นบ้าน้ำงัวแล้ววันนี้ ไปไป แม่ แว่ยังไงแว่ทางนี้เขาคอก ตัวนี้เฮือน น้องสาว ไปแสนแล้วจะนายเขาคอกเขาคอกเขาคอก แน่ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว นี่จะไปดื้อไปเลยครับ มา เข้าคอก นี่พอเท่ามาใส่ลูกเคยเอาเพื่อเดียวบ่ไหว ก็จะเข้าคอกหูคอกใครของมัน แก้อยู่บ่เสือกบ่ต้องแก้บ่ปล่อยไว้สิบ่ โอ้น้ำมีบ่น้ำกินเพิ่น เออ หูเวลามาเลย นี่นะครับวิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนานะครับไป เคยผ่านจุดนี้มาได้ก็จะรู้นะครับผมผ่านมาเมื่อแล้วจน อายุสี่สิบกว่าแล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเด็กน้อยเราเอางัวเขาคอกนะครับตัวนี้ นะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะที่รับชมครับเป็นอย่างยังว่า ผมมาถ่ายตัวนี้ครับเมื่อนี้มันที่หนึ่ง หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมันเป็นครั้งแรกไง วันที่หนึ่งยังเฮ็ดเห็นยังก็ดีวันหนึ่งหนึ่งเป็น วันแรกของปีนะครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ